คลิปนี้เป็นคลิป อี พี สอง ในกวางโจวของเรา เราไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างเชิญรับชมได้เลยค่ะ
เช้านี้เราจะไปถ่ายรูปที่ห้องสมุด มาสถานี Nanzhou สีน้ำเงินนะ ลายสอง สองทับศูนย์หก ออกมาก็จะมีมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาเรียกลูกค้ากันเต็มเลย ออกจากสถานีออกมาก็เลี้ยวซ้ายเนี่ยมองหา High City ห้าง High City Mall เดินมาได้ประมาณสองนาที ก็จะเจอห้าง High City นะอยู่ทาง ซ้ายมือเดี๋ยวจะขึ้นไปที่ชั้นสามชื่อห้องสมุดยูซี่ อ่า เดี๋ยวค่อยขึ้นชื่อไว้ให้ บรรยากาศแถวนี้ อ่ะตอนนั้นคือทางที่เราเดินเข้ามา High City Mall เดินเข้าห้างมาด้านซ้ายมือก็เป็นร้านกาแฟนะ Luckin Coffee ชั้น สามเนี่ยแหละห้องสมุดที่เราจะขึ้นไปถ่ายรูป เดี๋ยวขึ้นมาเรื่อยๆไปชั้นสามกัน บรรยากาศของชั้นสาม เต็มไปด้วยสีสัน อ่าอันนี้เป็นห้องทางด้านซ้ายมือ เป็นโถงทะลุไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่บริเวณหน้าทางเข้าห้องสมุดของเขา นานซู ถึงแล้ว อ่าเขาใช้ชื่อว่าไหจู Public Library นะ ถ่ายมาแล้วสวยเลยเพราะเต็มไปด้วยแสงสี โอ้โห สวยเลย
ห้องสมุดเราเข้าไปถ่ายรูปได้แต่ห้ามส่งเสียงดังนะ เพราะมันจะเป็นการรบกวนคนที่มาอ่านหนังสือ มุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมาก และนี่ก็เป็นรูปถ่ายที่เราได้มา
ตอนนี้เรามาเดินอยู่ที่ถนนนะอี้เตอลู่ ภาษา จีนกวางตุ้งก็ยัดตักโหลอยู่ใกล้ๆกับสถานีไฮจูมาลงสถานี อี้เตอลู่ได้เลย ตรงนี้ก็เป็นขายพวกของแห้ง ต่างๆ เราจะมาหาซื้อ ของแห้งกลับไปไว้ ทำกับข้าวกินที่บ้าน ปลาตัวเล็กตัวน้อย ตรงนี้ก็เป็นหอยนางรมแห้ง เรียกให้โหสี มีหลายขนาดเลยอันนี้เป็นเห็ดหูหนูแห้งเออหูฉลาม นี่พวกหอยเป๋าฮื้อแห้ง พวกปลาหมึกเห็ดหอม จะขายของอ่า ประมาณนี้แหละ แต่ร้านก็จะมีสินค้าที่คล้ายๆกัน พุทราลิ้นจี่ลำไยแห้ง จะประมาณนี้ เดินตามถนน ยัตตักโหล มาเรื่อยๆทางซ้ายมือก็จะเจอกับโบสถ์พระฤทัย เสร็จจากย่านยัตตักโหลที่มีโบสถ์เราก็ขึ้นรถไฟฟ้ามาตรงถนนปักกิ่งนะ ที่มีเป็นถนนคนเดินนะ ก็มาที่ห้างทีมอชั้นเจ็ดจะมากินติ่มซำเตาเตาจูเป็นติ่มซำมิชลินมันก็มีหลายสาขานะแต่สาขานี้ใกล้โรงแรมของเรามาถึงก็ต้องมาแจ้งตรงนี้ก่อน มารับคิวที่ที่ตรงนี้ เห็นมีป้ายมิชลินอยู่ตรงนั้น ระหว่างที่รอคิวเขาก็มีบริการน้ำดื่มฟรี นี่เป็นชาเก๊กฮวยนี่เป็นน้ำมะนาว กับใบสะระแหน่ใบมิน
ได้โต๊ะแล้วเข้ามาก็สั่งน้ำชาก่อนเลย สั่งฮะเก๋าไปเข่งหนึ่งมีสามลูก ลูกใหญ่มาก ถัดมาเข่งนี้เป็นกระเพาะวัวนึ่ง ส่วนอันนี้เป็นขนมจีบกุ้งที่โรยสีดำๆด้านบนคือไข่ปลา ขนมจีบได้เข่งละสี่ลูก
อันนี้เป็นทาร์ตไข่ บะหมี่เกี๊ยวกุ้ง
จานนี้เป็นกุ้งห่อด้วยแป้งปาท่องโก๋เอาไปทอดแล้วก็ห่อด้วยแผ่นก๋วยเตี๋ยวหลอด น้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้มงา
หาดย่านพึ่งตัว
ท่าทางจะตัวใหญ่มากเลยนะ
อืม
ตัวนี่แบบมาเยอะเลย
อ๋อน่ากินนะ ปอเปี๊ยะซีฟู้ด ก็มีไข่ปลา
ส่วนจานนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้ง
จากถนนคนเดินปักกิ่ง นั่งมาสี่สถานีสถานีนี้ชื่อหลวงชานะออกที่ห้างดีพลาซ่าทางออกดีด็อก เดินข้ามสะพานมาจะถึงจุดที่จะข้ามไปเกาะชาเมียนละ เกาะชาเมียนที่มีตึก สไตล์ตะวันตก มีน้ำล้อมรอบ ข้ามถนนมาก็จะเจอกับแผนผังของเกาะ เดินเข้ามาด้านในก็เป็นที่เดินเล่นถ่ายรูปไปแหละ เกาะชาเมียน นี่ก็มาบ่ายสามแล้วไม่ค่อยมีแดดละผมบางคนเอาชุดมาเปลี่ยนด้วยมีติ่มซำขายด้วย จากที่เราเดินเข้ามาเกาะทางนู้นนะก็จะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งบริเวณโซนนั้นคนเยอะมากเลย เดินมานิดนึงเห็นมีร้านขายพวกตุ๊กตาอืมตรงนี้เป็นจุดจอดรถบัสด้วยอ่าร้านกาแฟชื่อรูมเอทเป็นร้านอาหารด้วยเดินมานิดหน่อยทางซ้ายมือเป็นร้านกาแฟสตาร์บัคสีฟ้าๆคนค่อนข้างเยอะเลยในร้านสตาร์บัคตอนนี้เป็น Starbucks Reserve ด้วยเราเดินเข้ามาในร้านแล้วของขาย
เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งจิบกาแฟแป๊บนึง เสร็จแล้วเราจะไปถนนคนเดินซ่างเซี่ยจิ่ว
มีชั้นสองด้วย
จากสถานีเกาะชาเมียนแล้วรถไฟสายสีบานเย็นเข้มมาหนึ่งสถานีทางออกดีด็อกสถานี Cultural Park นะไปถนนคนเดินให้เดินไปทางเลี้ยวขวาไปก็เดินมาถึงใกล้ๆถนนคนเดินละถนนคนเดินสร้างเจ๊จิ้วเจอร้านขายของกินเล่นพวกหม่าล่าพวกเต้าหู้เต้าหู้เหม็นแล้วก็ผลไม้อ่ามันจะโผล่มาช่วงกลางเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจอ๋อใช่โผล่มาช่วงกลางของถนนคนเดินเลยตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คของถนนเลยตอนนี้ก็เกือบหกโมงเย็นแล้วบรรยากาศคึกคักคนเริ่มเยอะ มื้อเย็นเรามากินอาหารสไตล์เสฉวนใกล้ๆแม่น้ำละ อ่าแล้วก็สั่งเป็นแกะ แกะย่างหม่าล่าอันนี้เป็น เป็นเนื้อผัดสไตล์เสฉวน
หอยนางรมและไก่สไตล์เสฉวน
นี่ข้าวข้าวผัดหยางโจว โอ้โหมาขนาดนี้กบผัดดูน่ากินดิ
วันรุ่งขึ้นหลังจากกินอาหารเช้าแล้วเราก็ไปเดินเล่นที่ตลาด ที่กวางเจาจะมีอาหารขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งคือก๋วยเตี๋ยวหลอด เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดที่แตกต่างจากบ้านเรา เป็นน้ำแป้งละเลงใส่ถาดแล้วก็ใส่ไส้ แต่ละร้านก็จะมีไส้ให้เลือกแตกต่างกัน ส่วนใหญ่ก็มีไส้หมูสับ ไส้ผัก ไส้เนื้อ ไส้ไข่ แล้วก็เอาไปนึ่ง แป้งเขาจะออกนุ่มๆอร่อยมาก แต่ไส้รู้สึกว่าจะน้อยไปนิดนึง ไปกวางเจาอย่าลืมหาลองทานกันดูนะคะ ร้านนี้ไม่ได้ใช้ถาดสเตนเลส ใช้ถาดแบบกระด้งบ้านเราเลย
สั่ง ก๋วยเตี๋ยวหลอดใส่หอยนางรมกับหมูสับ ไปเดินมาเจอดูน่ากินดี
หายากนะเนี่ยไส้หอยนางรม ไม่ค่อยเจอร้านไหนทำเลย
สิบสามหยวน
เสร็จแล้วก็ราดน้ำมันราดซีอิ๊ว
มื้อกลางวันวันนี้เรามากินร้านเซียนตู้เตอร์มีเมนูภาษาอังกฤษ ก็จะมีชามาให้เลือกเลือกชาปุ๊บก็จะเอาชามาเสิร์ฟก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยเลือกอาหารกัน
อย่างแรกมาแล้วเป็นขนมจีบกุ้ง
มีมาเสิร์ฟอีกจานหนึ่ง อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอด ด้านในเป็นกุ้ง แล้วก็มีปาท่องโก๋ แล้วห่อด้วยแผ่นก๋วยเตี๋ยว
ส่วนน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มงา อีกถ้วยหนึ่งเป็นน้ำจิ้มออกเปรี้ยวๆหวานๆ
เป็นกระเพาะวัวตุ๋นอันนี้เป็นผ้าคีริ้วเป็นผ้าเก๋า ของเต้าหู้นึ่งเขาทอดแล้วเอาไปนึ่งนึ่งน้ำแดงนี่เป็นของนึ่งสี่อย่าง ตีนไก่ ส้มสายชู ค่าเสียหายทั้งหมดสองร้อยหกสิบสองหยวนมีค่าชาคนละแปดหยวน ตอนนี้เราอยู่ที่ ย่านตรงซานโขเป็นย่านช้อปปิ้ง นั่งรถไฟฟ้ามาลงสถานีตรงซานโขทางออก F นะแล้วก็เดินมาทางขวามือตามฝูงชนมาเลย มันก็จะมาเจอแยกใหญ่ๆ หลายแยกสามสี่แยก ก็ส่วนใหญ่เป็นร้านขายอาหารขายเครื่องดื่ม เราก็เดินตามทางมา อ่าแบบ มั่วๆก่อนนะ ไม่มีร้านเฉพาะเจาะจง ส่วนใหญ่เป็นร้านอาหาร เครื่องดื่มนี่ก็มีขายเสื้อผ้า ของใช้อย่างอื่นด้วยบ้าง อ๋อมาเจอร้านชาชื่อดัง
สั่งชานม
เอ่อสั่งที่พนักงานได้ อ่าไม่ต้องสั่งในแอป ขายดีมากๆเลย ดูออเดอร์ที่ทำไปแล้วโอ้โหเต็มเต็มเลย เจอตลาดสด เข้ามาเดินดูหน่อย มีขายเป็ดไก่ เดินมาตามถนนซอยก็จะมาเจอสี่แยก ร้านเขียวๆนั่นนะแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาเลย แล้วก็จะมาเจอ ร้าน Crazy Dog Bakery ทางกลับเราจะเดินกลับทางนี้ เพราะรู้สึกทางจะ ไปด้วยกันได้เหมือนกันหมดเลยระยะทางต่างกันนิดเดียว หน้าร้านจะเป็นคลองแบบนี้เลย เดี๋ยวหมุนให้ดู ไฟปีด็อก เป็นตึกแถวห้องเดียว จากย่านตรงซันโขเราก็นั่งรถไฟฟ้า มาต่อรถเป็นไฟฟ้าเหมือนกันแหละรถ เอ พี เอ็ม มาลงสถานีโอเปร่าเฮาส์ก็โผล่ออกมาแถวๆ มองเห็น Guangzhou Tower เลย เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆตอนนี้เพิ่งจะหกโมงนิดๆเอง ไฟก็เปิดแล้วเพราะว่ามืดเร็ว บริเวณรอบๆตึกก็เริ่มเปิดไฟกันละ อืมสวยงามเลยอ่ะ สีสันยามค่ำคืนกวางโจว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ